Now I am I am explaining you about uh, our exercise that you have to do by yourself. I will give you some tips that I think that you can apply uh, with your exercise. That is why please pay attention what I am explaining teaching or tutoring. Are you ready? Yeah. Now we are learning, we are repeating present simple. Some of you cannot, uh, be, uh, most of you still don't understand what present simple is and do not know how to use, uh, how to apply the rules of present simple with your exercise. Most of you cannot analyze is importance. That is why my tips are to teach you analyze the exercise. So please focus on listening. Are you ready? Yes, we are. Okay. Imagine we have a magic word machine, and we need to pick the right ma magic magic word for each sentence. Let's look at the first one. Number one, Andy, ba -ba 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 -ba, in Toronto. Do we say Andy lives or Andy lives? Mm. When we talk about one person like Andy, we usually add an S to the magic word. So Andy lives mm. sounds right. It's like Andy has his own special S. Let's try another one. Number two, we ba, -ba, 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 ba angry with John. Do we say we is or we are when we talk about many people? Right? We we use are uh, is is usually for one thing or one person or a or person. So we are is the magic word here. We are going to pick the best magic word for each sentence. Sometimes we add an S to the magic word, and sometimes we use a different magic word completely. Write a fun game to make our sentences sound super good. Ow. ไปไปดูหนะ้าคำสาเบเจมแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยเจมแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยเจมแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยนะยาเมอร์อยาเมอโดยเฉพาะไอเจ้าโกนนะ จากเด็กที่เรียนไม่เก่งตอนนี้เรียนเก่งแล้วจะกลับไปเน่าเหมือนเดิมอีกแล้วปเปเพราะชอบเหอ่อเนี่ยนะยองฮาเดี๋ยวนี้ไม่เหอ่อแล้วครูเลยถอนมองกุฎของยองฮาออกดีไหมยองฮาเดยองฮาว่าต้นสมควรสมมองกุรไหม <c oughs> ใช่ถ้า <c oughs> ห,หลัเอ,อีกทีหน,หน้าดนแน่เจมภา,าษาอัเกตไปนะครับเดิกเล้วอาศ,าศัย <c oughs> เล็นานเกล็เล็บอาศัย L I B E R I P A S อาศัย L สองแอนกรีกอดสองแอนกรีกอดสองแอนกรีกอด E N C R Y P T I O N สามเบสกับ

หกแอนเจชภาษางกฤษ English ภาษากังกหกแอนเชภาษางกฤษ English ภาษาอังกหกแอนเจชภาษางกฤษ English ภาษาอังกเจเอนจกเอเกนจกเอเกนดอ ปาดเวกเตทับโปลผัก B C E T A B R E เรกเก็ตทับลผักปาดเรกเตทับปลผัก B C E T A B R E เรกเก็ตทับโลผักไม่เมินนะจ๊ะก้าสารผ้าเทส S U N S A R N I T ก้าวสารผ้าเทส S U N S A R N I T ก้าสารผ้าเทส S เศรียไรชอบเ I T E ไรชอบเศรยไรชอบ เจ็บปลายชอบเจ็บแสดฟอรอมจาดเมตอมเจ็บแปดฟอรอมจาดเจ็บแปดฟอรอมจาดเจ็บแปดฟอรอมจาดเจ็บสองไรส์เกิร์น R I C S D R I S A อาวัยไรส์เกิร์น I S C ไรส์เกิร์นเจ็บสองไรส์เกิร์น เสาม rise เกิน rise เกิสจสาม a s ทิศตะวันออก e a s ทิศตะวันออกเสามสทิศตะวันออก s ทิศตะวันออกเสสามสทิศตะวันออก e s ทิศตะวันออกเดสี่ b o ยเด็กผู้ชาย boy เชายเดี่ o y เด็กผู้ชาย สี่สิบสี่บอยเด็กผู้ชายจบยผ้ชาย้ากอไปเจ้ผ้ากอไปเจ้าผ้กอไปเากไปเจ้าพอสโครงเรียน S H S สโรงเรียนเจ้พอสโครงเรียนสโครงเรียนเพอสโอรงเรียน S อ S L ครงเรียนเจ็ด B ทุกๆวัน Y D E V เจแสบแอฟีเดย์ทุกวัน E E R D A Y ทุกวันจแแอฟีเดย์ทุกวัน E B E R Y E ทุกวันเจ็ปวด้าสหบมี H A S A E เจะบปาดา้าสหาแบบมี A E เจะปวดห้าสหาบมี H เสดเก้าอลอสออฟมากไป A L U T O F ออลอสมากไปเส็จเก้าอลอสออฟมากไป A L U T O F ออลอสมากไปเส็จเก้าอลอสออฟมากไป A T O F ออลอสมากไปเยเสด็จบล็อกทำงานเยเสด็จบล็อกทำงาน ยีทำงานดูวร์กทำงานยีอดูทำอดูทำสอบมาเมาเอแม่ยีสิบมาเแม่าเอแม่ยีสิบมาแม่แม่ยีสกระปองชท

ยี่า sister พี่สาวน้องสาว S I S T E R i s t e r พี่สาวน้องสาวยีา sister พี่สาวน้องสาว25 S i s t e r พี่สาวน้องสาวยี่า s i s e r พี่สาวน้องสาว C r พี่สาวน้สาวยี่ lunch อาหารกลางวัน L U N C H L U N C H l c h อาหารกางวันยี่สิบห lunch อาหารกลางวัน อย่ามบอร์เดลเจมังเกตตามไปด้วยเกี๊ยบหอกร้านอาหารกลางวันเกี๊ยบเจสตาร์ดาวเกียบเจสตาร์ดาวเจียบเจ็สตาร์ดาวเจี๊ยบร์ายบแปดสกายท้องฟ้าเกี๊ยบแปดสกายท้องฟ้าเกี๊ยบแปดสกายท้องฟ้า ยี 29, inkle, ่ I N k L e าาสาิบเก้าทวิงเกกับพิตา W I N k L t E ิบพตาโดต่ภาษาเกยี N ่สาทวิงเก้ากระพิ W I N k L E กกับพิบตาเกทวิงเกกับพิตา W I N k L E ทวิงเก้ากพิบตาเนิรเลฟอาศัย จิมตามไปด้วยเดิมเลฟอาศัย L I B E L เดิเลฟอาศัย L สองแอนกรีกอด A อกรอดสองแอนกรีกอดสองแอนกรีกอดสามเบสกับกัสามเบสกับสามเบสกับ s a าร s k พวกเรา5พวกเราพวกเราห้าทีสอน C ยิบห้าทีสอน C ห้าทีสอนดูตามด้วยโรกดูกัตจิมภาษาอังกฤษไปเลยออกอังกฤษภาษาแกร์ ออกอังเฤชภาษาเกฑ์ออกอังกฤษภาษาเกณฑออกอังกฤษภาษาเกณฑ์เจอเกณฑ์เจ็ดอิเกณฑ์เจ็ดอีเกณฑ์เจดอเกณฑ์แปดพิชทับทิมผักแปดพืจทบทิมผทบิผัก ขาดเนอรบอลผ่า V T A D L D เรียนเรืบอโรผา9สานพาเทส S U A T 9สานพาเทส9าพาเทส S U ้ารพาเทสอ่าดูข้อที่เสพโรคจิมประสานเกตเสพไยชอบ I เสพไรชอบเสพไยชอบ T I เสพแปร์ครับจาก F เจ็ดแดฟรจากเอาจากเจ็แฟอจากเออมจากเจ็ดสองไลส์นอรเ็เร์นเจ็สาตะวันออก s ทิศตะวันออกเจ็อีสทิศตะวันออกเอนจ็ตะวันออก เด็กชายเด็กผ right, ู้ชายเด็กชายเด็กผ like ู้ชายเด็ชายเด็กผู้ชายเดผ้ากอไปเด็้ากอไปผ้ากอไปผ้ากอไปเพอสกูโรงเรียนเดบกอสกูโรงเรียนเดกพอสกูโรงเรียน

สิปด H S M H S, <S, t, <S H สิบเก้า <Alaska. S 1> A t, L O T O F มากมาย A มากมายสิบเก้า A L O T O F มากมาย A, a L O T O F มากมายสิบเก้า A L O T O F มมาย A L O ากมายยี่สิบ Work ทำงาน ยีสบร์ทำงานยีบร์ทำงานยี่สิบ w ร์ k ทำงานยี่ิดูทำยี่สิบแปดดูทำยี่สดูทำยี่สิบอ่านดีๆลูกอยู่รอยี่สิมาเตอร์แม่ยี่สิบสองมาเตอร์แม่ยินดูตามดูอังกฤษตามนะยีมาเตอร์แม่

เยี่ยม Very much มา V E R Y M U C H Very much มาเยี่ยพา Sister พี่สาวน้องสาว S I S S I S I R Sister พี่สาวน้องสาวเยี่ยพา Sister พี่สาวน้องสาว S I S I G R Sister พี่สาวน้อสาวเยี่ยพา Sister พี่สาวน้องสาว S I S G R Sister พี่สาวน้สาวเยี่ยหอก Lunch อาหารกลางวัน L U N C H ยี่หกลานหันกลาง N C H าหักลางวันยี่หกลานหันกลาง N C H าหารกลางวันยี่เจสตาร์ดาว S T R ยี่เจสตาร์ดาว S T R ยี่เจสตาร์ดาว A R ยี่แปดสกายท้องฟ้า S K Y ท้องฟยี่แปดสกาย้องฟท้องฟ้ายี่แปดสกายท้องฟ้า เยสุก้าวทวิเกกับพิบตา C W I N K L E ทวิงเก้ากับพิบตาสุก้าวทเกกับพิบตา C W I N K L E ทวิงเกกับพิบตายสก้าทวิกกัิบตา C W I N K L E ทวิงเกกับพิบตาเนิเล็อาศัย L I เล็บอาสัยเนิล็อาศัย L I เล็อาสัยเนิอาศัย

C อา P O C L A า Y I T H A T I S S O N Y I T H A T I S ที N อน T H A T นช S O N Y อ T H A T ภาษ O N H E N G L H A S N E T E S P A กีตามนะโลกอังกฤภาษาอังกฤษ ยี่สิบหกอาร์ติองที่โลกภองกฤองเลชภาษาอังกฤษเจ็ดเอ็ดเกนเอ็ดเกนเอ็ดเกนเป็ดเนแปดพืชทับเบอผากแปดพืชทับเบอผากแปดพืชทับเบอผัก 9ก้ซานพาเทส9ก้าซานพาเทส9ก้ซานทาเทสเานพาเทสสบไลชอเสพไลชอบสบไลชอบสิบไลชอบสิบเอ็ดฟรอจาก F O F R O M ดูดีๆโลกไม่ต้องร้อนโลนสิบเอ็ดฟรอจาก F R O M แปรอมจากเสองรีริบสองไ i s e เกินสสิบสองไรส์เกินสเิบสามอทิศตะวันออกเออสทิศตะวันออกสิบสามอีสทออกอทิศตะวันออก สิบสี่บอยเด็กผู้ชายสิบสี่บอยเด็กผู้ชายสิบสี่บอยเด็กผู้ชายสิบห้ากอล์ไปสิบห้ากอล์ไปสิบห้ากอไปอ่าอยู่รออ่านอย่าเร็วเกินไปลูกเซพฮอสโคโรงเรียนเซพฮอสโคโรงเรียนเซพฮอสโคโรงเรียน เจนแอฟวีเดย์ทุกวันอจวีอฟวีเดย์ทุกวันเชิแอฟวีเดย์ทุกวันอีวีอีอะายดาเอีย์นิญแอดวดทุกวันอีวีาช้าเมฟวี่เดยาคาคม s จ็ดแป has happy เจ็ดแปด has happy เจ a lot of มากมาย a l o T o f a lot of มาก a าย a lot of มามาย a l o c a lot of อ่านช้าๆอ่านดีๆโลกแต่ยเชยเ9อก้า a lot of มากมาย สิบเก้า a l t o f มากมาย a l e t o f มากมายสิบเา a l e o f มากมาย alert o f ากมายยีบ work ทำงานยี่สิบล o อกทำงานยี่สิบ work ทำงานยี่สิบ work ทำานยี่สิบ w o ดูทำายี่สิบสองมาเจอแม่ ยี่สิบสองมาเดาแม่ยี่สิบองมาเดาแม่ยี่สิบสามเดสกระปองชดรดยี่สิบสามเดสกระปองชดที s ดยี่สิบสามเดสกระปองชดีรีดยี่สิบสามเดก มากเฉยๆโลกอ่าอ่ายิ้มใส่ very much มาก V L I N o C H very much มากยิ้มใส่ very much มาก V L I very much มากเอาใหม่เอาใหม่ดีๆโลกยิ้ใส่ very much มาก V I N C H very much มากยิ L ้มใส่ N o C H, very much มาก เสกไป y e sister พี่สาวน้องาว e i s t e r ว้องสาพี่สาวน้องสาว y e a พี่สาวน้องสาว sister พีสาวอร์พี่สาวน้องสาว y e a s i พี่สาวน้องสาว y e a พี่สาวน้องสาว sister พีสาวองสาพี่สาวน้องสาว y e ี่สาวน้องสาว y e a พี่สาวน้องสาว sister พีสาวองสพี่สาวน้องสาว y e ี่สาวน้องสาว y าวาว y e างว y น ยี่หกร้านอาหารกลางวันอ้าวอ่าวยูโรนั่งดีดีอย่าไม่มีสมาธิเลยลูกอ่ายี่หกร้านอาหารกลางวันเยี่หกร้านอาหารกลางวันยี่หกล้านอาหารกลางวันยี่เจ็ดสตาร์ดาวไม่มีวายสตาร์ดาว ยี่สจตาดาวยี่สจตาดาวยแปดสกายท้องฟ้ายสแปดสกายท้องฟ้าย่ิแปดสกายท้องฟ้ากิสกาทอิงเลกัพิตตาอ่าดีๆโลกกิสกาทวิงเกลกัพิตตา ยี่สิเก้าทวีงเก้ากับพิตาเคก้ากับตาอ่าโอเคลูก